สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กันที่ม่อนพญานาคนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นสถานที่ที่ใครเป็นสายพญานาคเนี่ย ควรจะต้องมาสักการะสักครั้งหนึ่งนะครับ ผมวันนี้ได้มีโอกาสมาสักการะ พญานาคที่นี่บอกเลยว่าทั้งสวยงาม ทั้งมีความขลัง แล้วก็เชื่อว่าใครที่เป็นลูกหลานนะมาขอพรที่นี่เป็นหนึ่งในที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ แล้วก็พญานาคมีทุกตระกูลจริงๆเลยนะครับ ผมได้มาสักการะ ท้าว จตุโลกบาลทั้ง4ที่นี่ด้วยนะครับผม ใครที่มีโอกาสมาที่ม่อนพญานาคนะครับ ต้องมาครับ และยังมีวิหารของพระแม่กวนอิมด้วยนะครับผม ได้มาขอพรทั้ง4จุดมาจุดศูนย์กลางของเมืองพญานาคแห่งเชียงใหม่ แล้วก็จะสำเร็จกลับไป ซึ่งผมไม่อยากจะบอกว่าได้โชคลาภก้อนใหญ่มาจากที่นี่ด้วยครับผม ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ สมหวัง ดัง ทุกอย่าง ให้ขอพรตามคลิปที่เห็นเลยนะครับ และจะโชคดีกลับไป ใครที่เป็นลูกหลานนะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นการเชื้อเชิญหรือเลือก ให้ท่านเนี่ย มาที่นี่ นะครับ ใครที่มีนิมิตหรือสัญญาณบอกต่างๆนะครับ ให้ มาที่ม่อนพญานาคจังหวัดเชียงใหม่สักครั้งหนึ่ง แล้วอาจจะได้ตามหาสิ่งที่ท่านรอคอยเนี่ยกลับไป ผม ARJAN RAIN SAINAK ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราพบกันใหม่คลิปดีๆถัดไป ขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองมีความสุข สมหวังดังปรารถนาทุกประการด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุครับ